ก็ไปตามไปถามประเด็นนี้นะครับวันนี้ท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ก็มีเรื่องตกอกตกใจนะเนื่องจากว่าวันนี้เองท่านก็ไปไหว้พระประธานอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วครับแล้วก็มีจังหวะที่ถวายดาบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ อืม
แต่จังหวะที่ยกถวายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งมีดาบเนี่ยตกลงมาใส่แขนด้วยนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจกันอ่ะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะครับ อ่าก็เป็นจังหวะที่กำลังจะเอาพานซึ่งดาบอยู่บนพานถวายอีกทีนึง
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะหนักเกินไปแล้วมันก็เลยไหลตกลงมาใส่ท่อนแขนนี่ฮะจังหวะนี้
โอ้ ค่ะ
นะฮะก็ดาบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ระหว่างท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับนะถวายดาบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับในวัดใหญ่ชัยมงคลที่พระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าหน้าที่เองก็มีการยกพานนะฮะแล้วก็ที่เป็นแท่นวางดาบที่อยู่ในฝักเพื่อให้ท่านนายกนั้นถวายแต่ปรากฏว่าดาบนั้นหล่นจากแท่นแล้วก็ไปใส่ที่บริเวณท้องแขนของท่านทั้งสองข้างนะก็ ตกใจเล็กน้อยครับหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าท่านก็ถวายแล้วก็สักการะต่อจนเสร็จสิ้นพิธีนะครับได้มีการสักการะพระประธานนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม ค่ะ อืม
สักการะพระเจดีย์ชัยมงคลนะฮะทำพิธีห่มผ้าพระเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็สักการะพระพุทธรูปปางสายญาติเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าท่านเจ้าอาวาสวัดเองก็ได้มีการมอบรูปหล่อพระนเรศวรหน้าตักห้านิ้วให้กับท่านนายกด้วยนะแต่ว่านักข่าวเองก็พยายามไปสังเกตว่าเอ๊ะมือขวาของท่านเนี่ยมีอาการบวมๆอยู่นะ
ค่ะ
พอไปถามอาการของท่านท่านก็บอกว่าก็ดีขึ้นแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงนะส่วนพรที่ขอก็เหมือนทุกครั้งที่เคยขอเห็นไหมนะมีจังหวะฝ่ามือบวมนิดนึงเห็นไหมครับ
อืม โอ้โฮ ค่ะ
นะฮะก็วงกลมมาให้ดูนะฮะจังหวะที่ท่านไปก็แน่นอนครับมีเหล่ากองเชียร์ครับ
อืม
ไปชูป้ายบอยท่านนายกประยุทธ์สู้ๆนะฮะเชียร์นายกลุงตู่ให้เป็นนายกต่อนะครับนะฮะโดนัทยังมีรูแล้วลุงตู่ยังมีเรานะมีมีข้อความจากเพลงด้วย
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ ทันสมัยด้วยนะคะ
เออแล้วก็ตะโกนให้กำลังใจกันมีการมอบช่อดอกไม้กันนะท่านนายกก็ไปทักทายแฟนคลับบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทุกอย่างที่ทำก็ทำเพื่อประเทศชาติของเราอ่ะไปดูจังหวะที่ไปพบปะแฟนคลับกันหน่อยครับ
อ่า นี่แหละค่ะ บรรยากาศที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ
นายกก็ลงพื้นที่แฟนคลับมากันเต็มเลยนะคะ
ใช่ครับ